อายก็แลก็มักเลย ลูกเคยอีแม่แท้ละนอ เนื้อคู่ของน้องต้องเป็นอายอีหลีแน่นอน ใจมันฟ้องอยากได้อายเด้ ละแม่นว่าใจห้องอายคือพ่อของลูกแท้ๆลูกเคยอีแม่คือสิบ่แม่นไผ สิให้น้องเล่นของหรือสิฮักน้องดีๆน้ำมันพรายหรือดินเศรษฐีภาษา สิให้น้องจองจำหัวใจจมคาถาให้อายมาฮัก ฮักหากัน ยามกินเหล้าน้องสิไปกอดหอดในตา ยามนอนหลับให้เห็นเพียงน้องในความฝัน สิฮักดีๆบ่อายสิเต็มใจมาฮักกันถ้าอายบ่น้องก็พร้อมสิพายเล่นของใส่อาย สาธุเด้อแนมไผก็เห็นหน้าน้องให้เสียงก้องอยู่ในใจพี่มักอีหลีเดละชายไม่มันแล้วก็ว่าคู่ของน้องสิเล่นของใส่ไอ้ในใจพี่มีแต่น้องอ่อนท้องขันบ่ได้พ่อนาเมาคือหมาถือยาเบื่อหนูขันบ่ได้คู่ดอกกับน้องนกกับน้องนกกับน้อง ละแม่นว่าใจห้องอายคือพ่อของลูกแท้ๆลูกเคยอีแม่คือสิบ่แม่นไผ สิให้น้องเล่นของหรือสิฮักน้องดีๆน้ำมันพรายหรือดินเศรษฐีภาษา สิให้น้องจองจำหัวใจจมคาถาให้อายมาฮัก ฮักหากัน ยามกินเหล้าน้องสิไปกอดหอดในตา ยามนอนหลับไปเห็นเพียงน้องในความฝัน สิฮักดีๆบ่อายสิเต็มใจมาหากันถ้าอายบ่ฮักน้องก็พร้อมสิพา สิให้น้องเล่นของหรือสิฮักน้องดีๆน้ำมันพรายหรือดินเศรษฐีภาษา สิให้น้องจองจำหัวใจจมคาถาให้อายมาฮัก ฮักหากัน ยามกินเหล้าน้องสิไปกอดหอดในตา ยามนอนหลับไปเห็นเพียงน้องในความฝัน สิฮักดีๆบ่อายสิเต็มใจมาหากันถ้าอายบ่ฮักน้องก็พร้อมสิพา เล่นของใส่อาย สาธุเด้อแนมไผก็เห็นหน้าน้องให้เสียงก้องอยู่ในใจพี่มักอีหลีแน่ละชายหมายมันแล้วก็ว่าคู่ของน้องสิเล่นของใส่ให้ในใจพี่มีแต่น้องตอนท้องคันบ่ได้พ่อนาเมาคือหมาถือยาเบื่อหนูคันบ่ได้กูดอกกับน้องนกกับน้องนกกับน้อง
บรรยากาศการลองทางด้านระบบเสียงครับในช่วงเย็นๆช่วงนี้ครับ ทักทายไปอย่าง FC ที่ติดตามรับชมทาง Facebook Live วันนี้ ไอเอส ภาพยนตร์นะฮะเราอยู่ที่ บ้านหนองเสม็ดครับ ตำบลไทยสามัคคีหนองหงส์บุรีรัมย์ครับ
เฮ้ยน้องสาว วันนี้พี่บ่าวค่ายบ้านค่ายรถค่ายราค่ายหมดแล้ว ไอ้เลิกจุก ให้ตายเถอะพระเจ้า
ดีเจบุ๊กรีมิก
เอาทั้งที่มาที่เป็นเสียงกลองคงอาบน้ำนองเอามาลองเป็นเสียงทอม ว่าฮอเป็นแช่มัดไว้แค่กิ้งทอมถือตุ้มดังต้อมเมาให้ลมไปดี ลูกโนดบันลังเสียงมันดังเจงเจงขอขวดเหล้าเก่งเก่งฉาดได้แรงพอเท่าแกตี เสียงดังจำจำอย่าเก็บตำดีฟรีเตรียมตัวน้องผีคืนนี้ต้องมีโย แล้วนำยังตั้งพอที่ดังจับจับหมวกกันนอกเมียจับมาคอดังโคโค แม่ยายวิ่งมาไอ้ยะน้องจังโลกมายืนยายซ้ายโปกถึงเจ็บโนกก็ต้องรำ
เจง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 จับจับจับจึงจึงโกลเจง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 จับ
ว่าตอบโลก300เร็วดิ
ดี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 จังเจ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 งจับจับจับจึงจึงโกลเจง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 จับ
ใจไม่เล่นกันก่อนเล่า
เรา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 จำเจงจำเจงจำเจงจำจับจับจึงจึงโกลเจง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 จำ
นี่ว่าล้อจังนะ
เรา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 จำเจงจำเจงจำเจงจำจับจับจึงจึงโกลเจงจำเจงจำเจงจำ เจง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 จับจับจับจึงจึงโกลงเจงจำเจงจำเจงจำไป
ว่าตอบโลก300เร็วดิ
เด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 จำเจงจำเจงเจงจับจับจับจึงจึงโกลเจงจำเจงจำเจงจับเดี๋ยว
ใจไม่เล่นกันก่อนเล่า
เดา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 จำเจงจำเจงจำเจงจำจับจับจึงจึงโกลเจงจำ
นี่ว่าล้อจังนะ
ไอ้ร้อยหยอกจับเจงจำ เจงจำเจงจำเจงจำ
ช่วงนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงนะเพราะว่าทางบ้านเจ้าภาพจะมีพิธีนะครับ เอาไว้ฝั่งโน้นเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาฟังกันใหม่ครับ